สวีวีวีจากไปสวีวีวีถ้าคุณฉันมีนะคงจะได้เชยชมถ้าคุณฉันมีคงจะได้ชมเชยสายันและตะวันแลแลสาวมาแต่ละขี่รถจักรยานขี่ไปและทุกถิ่นสถานขี่ไปทุกถิ่นสถานขี่รถ กับฉันไหมเธอขี่รถจักรยานไปกับฉันไหมเธอช่างไง ที่ไปหน่อยแค่ไอ้ไอ้แล้วไปก่อสร้างวันขี่ไปทั้งเราอังวอขี่ไปจนเมื่อเขาเหนื่อยอ่อนที่ป่าสังวันคือเกษตรสมบูรณ์ที่ป่าสังวันคือเกษตรสมบูรณ์ จากไปและสวีวีวี จากไปและสวีวีวีหากคุณเขามีและคงจะได้เจอกันหากคุณเขามีและคงจะได้เจอกันจากไปตั้งแต่วันที่ห้าวันที่ห้าเดือนกันยายนพศสองสี่เก้าเก้าพศสองสี่เก้าเก้าเอ้าเจ้าและสิเหมือนเคยเดิน คือกระดอกปัดเอา เจ้าละเสียวไป สาวแต่ขี่จักรยานสาวแต่ขี่จักรยานจดหมายไปสองฉบับ ได้รับหรือเปล่าคนดีฉันเลยจากไปสวีวีวี จากไปสวีวีวีถ้าคุณฉันมีคงจะได้เชยชมถ้าคุณฉันมีคงจะได้ชมเชยสายันตะวันแลแลสาวแต่ขี่รถจักรยานขี่ไปทุกถิ่นสถานขี่ไปทุกถิ่นสถานขี่รถจักรยานไปกับฉันไหมเธอขี่รถจักรยานไปกับฉันไหมเธอ พี่พี่พี่เสียงรถ
ครับครับ เรื่องกี่ตุ๊ดไป นี่รถแห่มาครับ ข้าไม่ชอบข้าเตือนแล้ว เอาแต่ว่ามีใครเห็นเมียข้าดึก
เอาเมียผู้ใหญ่อยู่ไหนครับ
ผมเห็นไปครับที่พรุ่งนี้แบ่งครับ
อีบึงอีแบ่งครับ
เอาอีกแล้วมันพากันคิดเร็วอีกแล้ว
อยากรู้จังคนไหนเมียผู้ใหญ่ยกมือโชว์ได้ไหมครับนี่โอ้ย
พาข้าไปดูสิ แล้วพวกกระเทยล่ะครับทำไงดี ไปไล่มันออก ไปจากบ้านพวกเรา
อ่านพอลาว ไปไล่มันออก
สามทีไป ไล่มันออก
ครับ
ครับผู้ใหญ่บ้าน
แล้วลูกน้องของผู้ใหญ่บ้านครับก็ไปไล่ซุกกระเทยออกจากหมู่บ้านประคำไป
แต่ไม่ทันไรไอ้สามไอ้สี่ก็โดนกระเทยเกย์ตุ๊ดทั้งหลายที่มาเต้นรถแห่ ลากเขาป่าไป
ลากเข้าป่าไปครับผมฮะ นะครับธรรมชาติอันนี้อะไรครับนี่ อันนี้คือเดินไปคืออะไรครับนี่สามสาวคนนี้คือ ชาวบ้านครับเดินผ่านไปพบกับผู้ใหญ่บ้านครับเหตุการณ์จะเป็นเช่นไร
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ฉันเห็นไอ้สามไอ้สี่ มันโดนกระเทยที่มาเต้น รถแห่ลากเขาไปในป่าอ้อยแล้ว
โอ้ตรงนี้ก็ลุ้นไพ่กันนะ มีใครป๊อกบ้างไหม
ผู้ใหญ่บ้านและลูกน้องคนที่หนึ่งที่สองจึงได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตรวจรับเฮ้
ไอ้หนึ่งไอ้สอง โทรหาตำรวจสิ
เอาละครับผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจจับเมียตัวเอง
ตูดตูดตูดฮัลโหลครับคุณตำลึงเฮ้ยฮัลโหลครับคุณตำรวจ ป่ามาครับมีการเล่นงานมานานครับครับ เล่นอยู่ครับมาได้เลยครับครับผมครับแค่นี้ครับ
ผู้ใหญ่บ้านจึงสั่งให้ลูกน้องคนที่เหลือตามไปไล่กระเทยเกย์ตุ๊ดทั้งหลายให้ออกไปจากหมู่บ้านให้หมด
โอ้โหโดนไปลากโดนลากไปชุดนึงเลยไปไล่เขายี่ เอาครับเหตุการณ์จะเป็นเช่นไรครับไปไล่ตุ๊ดที่เหลือในหมู่บ้านประคำครับออกไปให้หมด
จนทำให้เหล่ากระเทยเกย์ตุ๊ดต้องวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนเข้าไปอยู่ในป่าถึงกระนั้นท่านผู้นำก็ยังสั่งให้ลูกน้องตามเข้าไปในป่าออกตามไล่ล่ากวาดล้างพวกตุ๊ดให้หมดใจคอโหดเหี้ยมจริงๆแต่ทว่าเหล่าบรรดาลูกน้องของท่านผู้นำที่เข้าป่าไปกลับหายตัวไปอย่างลึกลับ โดนกองกำลัง
ว่าใช้คำว่ากองกำลังกันเลย
บ้างก็มีข่าวลือว่าโดนตุ๊ดอัดจนตายจนต้องทำให้ท่านผู้ใหญ่บ้านแต่งตัวเป็นนายพราน
เอาแต่งตัวเป็นนายพรานครับ
แต่งตัวเป็นนายพราน
แต่งตัวเป็นนายพราน โอ้แต่งแล้วเขียนพรานแล้ว แต่งเพื่ออะไรครับแต่งเป็นนายพรานเพื่ออะไรฮะ
ไปตามล่าผักตุ๊ด
โอ้ไปตามล่า โอ้โหตอนนี้เปลี่ยนชุดนะครับ นี่นี่ นี่ เขาลากซุงทำไม โอ้ปืนยาวโอ้โห เอาครับแล้วเดินทางไปไหนครับตามล่า
ตัดมาที่สารวัตรและลูกน้องได้ออกมาตรวจสอบว่าในหมู่บ้านมีการเล่นการพนันจริงหรือไม่
อันนี้คือตำเจ้าหน้าที่ใช่ไหมฮะ เจ้าหน้าที่ตำรวจครับโอ้โห แหมมาดนะ ตำรวจนอกเครื่องแบบครับตำรวจนอกเครื่องแบบ โอ้อย่างเท่
พวกเล่นการพนันนั้นก็วิ่งหนีวุ่นวาย
โอ้ย กูเสียวแทน
แต่เมียผู้ใหญ่บ้านนั้นไม่ได้วิ่งหนีไปไหนเพราะเขาห้ามแล้ว
โอ้ ย ทำไมยังทำกันแบบนี้
สารวัตรเลยคุมตัวไปที่สภ.บ้านปาง
โอ้ เมียผู้ใหญ่นี่กว่าเข้ากว่าเองเลยเนาะ มึงสงสารไอ้ปังกุงหนึ่งนะมันลงทุนขนาดไหน เอาครับเหตุการณ์เริ่มงวดเข้ามาทุกทีครับผู้ใหญ่บ้าน
และแล้วผู้ใหญ่บ้านก็ออกไปตามล่าฆ่าตุ๊ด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 
ถือไม่คานมาฮะ นี่ อาพูดเถอะ
พวกกระเทยอยู่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้ดิ แน่จริงออกมา
นี่ครับเข้าไปในอาณาจักรของกระเทยฮะ พร้อมกับปืนยาว
ผู้นำหมู่บ้านก็โดนกองกำลังตุ๊ดเถื่อนกระทำกระทำชำเราจนช้ำในตาย
โอ้โหดมากเลยครับ อ๋อเรียบร้อยครับผู้ใหญ่บ้านโดนกระทำชำเราจนช้ำในตาย โอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง
มันเป็นการย้ายที่อยู่นะครับโดยไม่ได้นัดหมาย สารวัตรลงมาแล้วครับสารวัตร กับอดีตภรรยาของผู้ใหญ่บ้านบ้านดอนสว่าง นนกนนกน้องบ้า
ที่เดินไป
อันนั้นมันไหม้แล้วทีนั่นนะ
ผมว่านกนะ
ความรักใหม่ๆชี้นกเป็นไม้และชี้ไม้ก็เป็นนกนะครับ พี่และกองไฟพี่ สิบปีผ่านไปนะครับชี้นกก็จะไม่ใช่นก
และหมู่บ้านก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง
สงบสุขเพราะผู้ใหญ่บ้านโดนกระทำ ผู้ใหญ่ก็คืน คืนมาละฟื้นคืนชีพกลับมา ยืนสะอ่อนครับ
นิทานเรื่องนี้ไม่ได้มีเจตนาล้อเลียนกระเทย เกย์หรือตุ๊ดหรืออย่างไร ไม่ว่าภายนอกจะเป็นเช่นไร ก็ไม่ใช่สิ่งที่จะมาตัดสินว่า เขาดีหรือชั่ว แต่ขึ้นอยู่ที่การกระทำต่างหาก So do not judge
เออเอาดีๆนะ
people just appearance จงอย่าตัดสินคนที่เปลือกนอก และสิ่งที่สำคัญคือ
เฮ้ยพวกเราเนี่ยเดินกลับไป
การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
ที่เดิมเลย เดินกลับไปเลยเร็วๆเสือ